ถนน โล่งโปร่งสะดวกจะวิ่งเลนไหนจ้า เลือกเอาเด้อเลือกเอาเด้อพนมสารคาม กี่เลน8ไหม
เกินแล้วเนี่ย
เกิน8น่ะด้านข้างอีก เอาถนน10 เลนพี่น้อง ถนน10 เลนจ้า ไม่รู้จะนับยังไงไงตรงกลางก็มีตรงขอบก็มี เฉพาะตรงกลางก็6แล้วด้านข้างอีก2ก็10นั่นแหละ เอาวีบูบี้น้อยใจ
เอก
บูบี้
เขาปิดเลน
มาดูวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ
มาในภูเขา
นู่นน่ะสวยเลยล่ะ
เกษตรรุ่งเรือง
เนี่ย
นู่นน่ะมองไปนู่นน่ะ ขวามือนะเห็นกองภูเขานั่นกองเยื่อไม้นั่นแหละ
อ๋อโรงงานกระดาษ
นู่นนู่นนู่น
นู่น
นู่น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  เห็นไหม
เห็น
นะโรงงานกระดาษ
โรงงานกระดาษ อันนี้เรายังพนมสารคามอีกแล้วปะ เขาหินซ้อนนะจ๊ะ เขาหินซ้อนพนมสารคามเมืองที่ถนนเจริญค่ะ ถนนเจริญมากเลย
ขายรถโฟล์คลิฟต์
พี่ปุ้ยตอนนี้ก็ ลุยแต่โฟล์คลิฟต์
กับดับเบิลเอ
นี่ถนนกว้างมากเลย
ใช้2ช่องทางซ้าย
10 เลนไปโลด สระแก้วสระแก้ว
เขาหินซ้อนไง โครงการพระราชดำริเขาหินซ้อนเนี่ยงานวิจัยของกรมอะไรก็ ทดสอบการใช้ประสิทธิภาพน้ำ
มันมีเขื่อนไหม
ไม่มี มีอ่างเก็บน้ำมีอะไรหมดเนี่ยตรงเนี้ย เขาเปิดให้คนเข้าชมนะ
เขาหินซ้อน
มันต้องออกไปใช่ไหมเนี่ย
ใครไม่ออกไม่ออกวิ่งเลนนี้ไป
เราเจอแล้วเราเจอแล้วตลาดของป่า300 เมตรแต่มันสิอยู่ฝั่งนี่บ่ ต้องเบิ่งค่ะต้องเบิ่ง300 เมตรคือไกลแท้
หืม
อะไร300
คามิโกชิ คามิโกชิ
ค่ายฟาร์มโชคชัยโชคทวีชัยกาแฟอาหารเช้ารีสอร์ท มือสองญี่ปุ่นพวกรั้ว
ยินดีต้อนรับสู่
สระแก
สระแก้ วแต่แต่สระแก้วละจ้า
ว
ไหนไปไหนไป เว้ย
โอ้
เอียงอะไรเนี่ย
ปุ๋ยบอกให้จังใด ปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวมีขาย
ขี้ไก่ขี้วัว มีค่า ขี้คุยขี้โม้ ปากแตก
พูด มันตัวเฮาเลยนี่ว่ามีตลาด ของป่าอยู่หม่องใดไฟแวบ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 เป็นขายอย่างพี่น้อง
เปลี่ยนยาง
มาถ่ายกันมะ เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนนึกว่ามัน อะไรนะหนูนา มาแล้วมาแล้วเราจะไปตรงไหนกัน เออโอเค พวงมาลัยจ้ะพวงมาลัยพวงมาลัยไม่จ้ะ
จับเสื้อครับขอบคุณครับ
วัฒนานคร ฮอดแล้ววัฒนานคร พรมแดน28อารัญ22พระธาตุอยู่ข้างใน
อะไรเนี่ย
เจอต้นไม้บางก้อน
สั่งให้รอ
หมูป่าหนูนานะจ๊ะ
ฉันก็
หมูป่าหนูนาจ้าวัดสายใหม่ว
อยากมีจุดหมาย
นาราม มองหน้าทำไมคะเฮีย
ท้องหมด
เฮียจะกินหนูนาเหรอ หนูนาหมูป่า
นี่กลุ่มอุตสาหกรรมอะไรเนี่ย
อะไร แอลกอฮอล์มั้ง
ใหญ่โตใช่
ไม่ก็น้ำตาล
KHL
JSL
KHL นี่คุ้นๆนะ
โอ้ยน้ำตาลด้วย
เหมือนที่บิ๊กแบ็กถุงบิ๊กแบ็กเรา
น้ำตาล
นี่ไงเห็นไหมจ๊ะ
นี่เรา ไปตามมันไหม
ไปโลดไปตามมันโลด
ไปตามไปด่านเลย
เนี่ยไปด่าน
ลานพรมแดนลานพรมแดน
แต่พรมแดนเนี่ย
ครับ
อุ้ยเราจะไปด่านไหนคะเนี่ย พรมแดน
โรงเกลือ
ภูเขาอยู่ทิศเฉียงเฉียงไม่มีแล้วนะ
ไม่น่าใช่ว่ะ
ฮะ
ไม่น่าใช่ต้องไปอะไร
บัดว่ามันให้ตรงไปอยู่
แล้วเราต้องไปปอยเป็ดไม่ใช่ทางนี้อ่ะ เดี๋ยวไปกลับรถ
แล้วใกล้แล้ว เมกะโฮม ตาพยา ตราพยา อันนี้อะไร สีฟ้าฟ้าโรงพยาบาลบ่
อ๋อบ้านหลังนี้
การประปา นวน้อย
ทำงานอยู่เวียดนามเหรอครับ
อ๋อ มีเพื่อนในโลกออนไลน์76คนแล้ว มันขึ้นให้หมดเนาะ ให้บอกกดไลค์มึงเด้อว่ะ
มากดเขาก็สิว่าเอาเขาเป็นหมู่ได้บาทเขาลงยางเฝ้ากดได้ เขาเริ่มมีชื่อเสียงแล้วเขาสิอยู่ยากเด้
แต่ว่าการช่วยเหลือ การช่วยเหลือตอนนี้ก็จะดูจากผลงาน การต่อไป แต่ป๋าบอกว่านายช่วยเพื่อนคนละ500ก็ไม่ได้ช่วยหรอก
โย่
ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลเมืองอรัญประเทศ
รางรถไฟ
เรียกว่าเพลงอะไร
ลุงแกอยู่นี่แหละพี่ค่ายนี้แหละ ค่ายสุรสิงหนาถ สมัยก่อนนะตอนยังไม่ตายสาธุ พระบรมรา อ่านไม่ทัน นเรศวรมหาราช
นเรศวร
ค่ะ
นี่อะไรเนี่ย ค่ายสุรสิงหนาถ
ป่ามันบอกให้เลี้ยวขวาข้างหน้านี่แล้วนะ พรมแดน
ใช่ใช่ใช่
ว่า
คลองหาบ
ใช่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 
พ่อเปิดเพลงเสียงดังบรรน้อยบอก
ดังสิ ช่วยไปตัดต่อ
เฮ้ย
ทางออกที่3ไปยัง สมาคมหาดตาพระยาบุรีรัมย์
เนี่ยตรง
นั่นแหละตรงไปแล้วก็ไอ้มันให้เลี้ยว ขวาไปนิดนึง
ตลาดใหญ่นะ มาแล้วเว้ยเด็กแว้นอยู่ไหน
ไม่เราเลี้ยวนี้แล้วมันจะมีไอ้ทางเลี้ยวตรงนี้นี่เออ
นี่เหรอ นี่ มันให้เลี้ยว
มันบอกให้เลี้ยวอ่ะ
มันบอกให้ตรง
ตรงก็ตรง
ตรงไปก่อน
เทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
เม ลอนเลยเม ลอนเมลอนเมลอนเลยเมืองเมลอน
แล้วมีถนนเข้าตรงนั้น
เมรอนอย่างแตงโมโอแตงเมรอนนะ
เออนั่นดิเมลอนแบบไงไม่ไป
ไปตามนี้ไปตามนี้ไป
โอ้เมรอนเมรอน
ผ่านเมือง
เห็นเมรอนไหมอยู่ข้างตุกตุก
เดี๋ยวเราก็จะเจอ ซ้ายมือเราจะเจอ
นั่นน่ะเราไปเลี้ยวตรงนั้น
หลักกิโลใหญ่เนี่ยให้10 ล้อไปก่อน เห็นไหมหลักกิโลใหญ่
เห็นบ่ อรัญญประเทศศูนย์ ตลาดโล่งเกีย
อ้าวล่องเกลือเหรอเด้ ใต้ใต้ใต้
ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลเมืองอรัญญประเท
ทั้งหนาคือพรมแดนทั้งหนาคือพรมแดน
ศ
เอามะม่วงข้ามประเทศดีกว่า รถเราไปไม่ได้ใช่ไหม
นี่ป่าดันเลยก่อนนามสกุลก็มี
เข้าไป กันยังไง
ซ้ายนี่ไป
ไปกันหลายคนเลย
ไปลงน้ำเดี๋ยวมันก็กลับมาแล้ว
อ๋อ แล้วเรามีรถเข้าใช่ไหม
มีไปนู้นมารับไป
อ๋อ ฝากกล้องถ่ายวีดีโอมาหน่อยนะ
ช็อตละ3 นาที